จำให้ขึ้นใจเมื่อเกิดเหตุรถชน ข้อแรกเลยค่ะ เมื่อเกิดเหตุนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งสติ แล้วก็จดทะเบียนรถของคู่กรณีค่ะ เพราะบางทีเนี่ยเมื่อเกิดเหตุเราอาจจะกำลังตกใจอยู่ ในขณะที่คู่กรณีอาจจะตั้งสติได้ก่อนเรา แล้วถ้าเขารู้ว่าเขาอะเป็นฝ่ายผิด แล้วอาจจะหนีไปก่อนนะคะ ดังนั้นค่ะ กระดาษกับปากกาในรถควรจะติดไว้นะคะ เกิดมีกรณีฉุกเฉินแบบนี้ขึ้นมาเราจะได้หยิบใช้ได้ทันทีค่ะ สองค่ะ เทคโนโลยีเรามาไกลขนาดนี้แล้วนะคะ กระดาษกับปากกาหากไม่มีก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปรถให้ติดทะเบียนชัดๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดเมื่อเราตกใจอยู่นะขนาดนั้นเนี่ยกว่าจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปลดล็อกหน้าจอบางทีก็อาจจะช้าไปดังนั้นวนกลับไปกระดาษกับปากกาบางทีก็ยังจำเป็นอยู่นะคะ ข้อที่สามนะคะ ให้เราถ่ายรูปรถแต่ทั้งนี้ขอให้เพื่อนๆระวังเวลาที่จะลงจากรถไปถ่ายรูป เพราะเมื่อรถเราเกิดอุบัติเหตุแน่นอนการจราจรต้องมีการขัดข้องอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นอย่าลืมที่จะเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้สัญญาณรถคันอื่นๆนะคะ เราจะได้ไม่มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาทีนี้นะคะ ลงจากรถไปแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆถ่ายรูปให้ครบทุกมุม ทั้งมุมใกล้ มุมไกล มุมกว้าง มุมแคบ แล้วก็รอยแผลของรถนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ตรงนี้ถ่ายเป็นคลิปได้ด้วยยิ่งดี เพื่อความชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องเวลาที่เราอ่ะจะต้องเอาไปเคลม หรือกรณีที่เราจะต้องไปพิสูจน์ถูกผิดนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆโทรแจ้งบริษัทประกัน ดังนั้นนะคะสติกเกอร์ตัวนี้มีความสำคัญเนาะเวลาที่ตัวแทนหรือนายหน้าเนี่ยมอบกรมธรรม์หรือพรบให้กับเพื่อนๆไปแล้วเขาก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้ให้ไม่ว่าเราจะทำกับบริษัทไหน เอาไว้แปะกับป้ายสี่เหลี่ยมที่เราเสียภาษีมานะคะ ทีนี้ค่ะตรงนี้ค่ะสำคัญมากแปะให้อยู่ในบริเวณที่เราเห็นได้ชัดเจนนะคะ เวลาที่ฉุกละหุกเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นได้ง่ายๆ แล้วก็รีบโทรหาได้โดยด่วนนั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะก็โทรแจ้งตำรวจท้องที่โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ ข้อสำคัญเลยนะคะ แนะนำเพื่อนๆย้ำย้ำย้ำว่าห้ามตกลงอะไรใดๆกับคู่กรณีก่อนที่เจ้าหน้าที่ประกันของเราเนี่ยจะมา เท่านี้ละค่ะ ขั้นตอนเมื่อเวลาเกิดเหตุ ย้ำอีกครั้งนะคะ เราจะไม่ตกลงอะไรใดๆกับคู่กรณี แต่ทั้งนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ทำประกันรถไว้เนี่ยการเจรจาตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องทำหน้าที่ในการเจรจากับคู่กรณีเอง แต่ถ้าใครที่ทำประกันไว้ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่ง สองบวกสามบวกหรือแม้แต่สามนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายเคลมของบริษัทประกันเนี่ยเขาเข้ามาดูเข้ามาเจรจาและทำหน้าที่แทนเราตรงนี้ก็สบายใจหายห่วงได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ชั้นหนึ่งไม่ไหว สองบวกก็ยังดี สองบวกไม่ไหว สามบวกก็ได้ สามบวกไม่ไหว ชั้นสามก็ยังดีนะ วันนี้ค่ะ มีไว้อุ่นใจกว่า ครูเอ๋ วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ